ลาก่อนที่จะกลับบ้านวันนี้เรามาถ่ายรูปรถไฟสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ที่สถานเมดอินจัตุรัส รอขบวน 439 ครับจาก สถานีจากชุมทางแก่งคอยไปบัวใหญ่เนาะ ก็มารอใน 15:32 นาทีหรือว่า 10หรือว่า บ่าย 3:32นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะรอให้รถมาตรงชานชาลานะครับ แล้วทุกคนไม่เห็นแต่ผมเห็นคนเดียวไง เดี๋ยวเรายังไม่ได้สับประแจรางนู้นเลย มาแล้วเนาะ มาแล้วเปล่า หัวแหลมแหลมอย่านะ อย่านะ อย่าสองอย่า1029เย่บัวไม่ใช่44มาแล้วครับ ตอนที่สถานีรับละ
โปรดทราบที่สถานีจัตุรัสก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
สลิมเดิมครับ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี
เดี๋ยว
และบนขบวนรถท่านใดฝ่าฝืนต้องลงโทษตามกฎหมาย
44 ชิบหายแล้วเสียงหวีดแบบนั้นใช่เลย
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าใช่เลย44คนนั้นใช่เลยครู ใช่เลยครูบา ทำไงเอากันมาถ่ายแล้ว ก็น่ากลัวอยู่นะเสียงหวีดเนี่ย บอกเป็นยังดอก รถออกแล้วเอ้า พอเศร้าเศร้า เศร้าแต่เศร้าแต่ เคลียร์เบรกแล้วครับ นี่เครื่อง เศร้าเบรกเศร้าเบรก บ๊ายบายให้กล้องหน่อย ไปแล้วครับ เทอร์โบหางหมา มิสเตอร์เทอร์โบหางหมาครับ โอ้ยโชคดีไม่ใช่1027เพราะว่าขี้เกียจ ฟังที่หูจะเต้นระบำทุกคน ก็จบแล้วครับ3 นาที